<laughs> ตักน้ำสาดใส่เตียงก็เป็นได้ครับเนี่ย
กด
หาย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
อันนี้พอถึงไส้ไง จะได้ดำๆ จะได้กินเกลี้ยงคัดเงา เอา ขัดสีสวีวัน เอาปีนขาไหมปีนขาไหม ปีนขาไหมลูก ปีนขาไหมไหม น้ำขังบวกแล้ว อู้ ไปสีดินสาบกันเลย เช้าท่านเลยเลย ตายังไม่ร่อนเลย เออสวยมากอุ้ยเสียจังเลย ตัว ห้องน้ำไม่ดีเว้ยพี่หลอดโอ้แตกซะหมด อ่ะนอนลงมาเลยนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง อันนี้ดิ เออเอาลง เอาลงดิ ถึงมาก กดเล็กหน่อย ปีนปีนลงสิลูก ปีนดิ ปีนดิ โอ้ผลชุ่มง่วงกับเป็น เป่าหน้ามึงเป่าเป็นบ่ เป่าเป่าดิ เป่า เป่าดิ เป่าหน้าเป็นบ่ลูก โอ้ย อาบวิธีลอกคิ้ว หยิบมายังใส่อย่าง ยืนตามมายังพอสูหาคนลูก ไปซ้ายของมันให้ มาพี่ มาพี่มาพี่ตูดประทัดหล่อน อันนี้เลย อันนี้เลย ถอดได้ มานี่เร็วมานี่เร็ว มาลงมา มามามา มานอนฟังพี่มานอนพี่ไปใช้ละ ไอ้หยอก ไอ้หยอก อ่ะเมลงเมลง เอาลงดิ อ่ะเมลง รับลงรับลงดิ จะได้ดำๆสวยๆ เด้อผู้ใดมาถูให้หลอดเด้อตอน ถูใส่ให้หลอดเด้อ เนี่ยจังไดจะมาถูใส่ให้หลอดเด้อ ว่ามันสูดีแต่ว่าหลบไปว่า อุ้ยต้องมาด้วยกันเลยเว้ย ดูคนหน่อยออกก่อน หนาบ่วะ แดดร้อนพอดี มวนเลย ลงดิ หายท้องมาพี่ เอานี่มานี่ นี่มาทางนี้เลย นี่มา เดี๋ยวลงมานี่ อันนี้ เอาเบลสวยๆเบลสวยๆเบลดีเบล เบลดีเบล สบายดี ลิงหลอดน้อย เห็นบ่ เนี่ย อาบน้ำสดชื่นแล้วจะได้นอนเย็น นอนเย็นเลยไปเที่ยวยามมื้อแลงหาที่ ไปเลาะบ้านเลาะบ้าน ไปไปเลาะบ้าน ใบข้าวเหรอ ไปไปเลาะบ้านบ่ น่า เมื่อร้อยเหรียญเป็นสายยางกัน กระดิบ กระดิบ กระดิบกระดิบ รับเร็วมัน เฮ้ยเด็กน้อยรับเร็ว เออเด็กน้อยรับเร็วไป โอ้รับดีว่า เห็นแล้วก็นอนเลยว่า อืม ม่วนคัก ม่วนคักเด็กน้อยม่วนคัก โอ้ รับแล้วรับแล้ว รับแค่บอล รับแค่บอล ไปลอยสายยาง เสร็จแล้ว มานี่มานี่สิล่างตัวคน อันนี้ถอยไปยัง มาอ่ะอ่ะ มันตีซะเก็บยากหรอ มาเร็ว เอามาเร็ว เดี๋ยวมาพี่ มามามาพอจะฉีดตัวให้เรา อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย ตอบช้าดิก็ วิ่ง เออสวย จำปืดจำปืดเอาโชว์แม่โชว์แม่แม่เหมือน โชว์ความเฮ้ย สายยาง โชว์แม่เหมือนสวย เอาทีแรกเราขึ้นนอนอีกเหรอลูก ทีแรกเราขึ้นนอนอีกว่า เอ๊ยยังไงมันทีแล้ว เออ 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 โอ้แล้วแต่เกียเรามีสามชั่วโมงอาบโดนก็มูล ไม่ตายก็พี่จี ไม่ตายให้อาบโดนก็มีเลย เออ นอนกินน้ำ อืม นอนกินน้ำก็เป็น เออ มันอยู่ผู้เดียวตลอด เสียงมา เอาเสียงมา เสียง เสียงกลางน้อยไหม เสียงกลางน้อยไหมบ่ กลางน้อยไหมบ่ครับ เสียงกลางน้อยเด้ เอาเดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีๆครับ ตาไปสีอาบน้ำแล้ว เอ๊ะ มันอยู่ผู้เดียว กระต่ายอาบน้ำแล้วเด็กน้อยอาบน้ำ
เอาวิทน้ำออกมันมันแฉะวิทน้ำออก เอาวิทน้ำออก เอ๊ดำเหลี่ยมเลยครับ <laughs> ตักน้ำสาดใส่เตียงก็เป็นเด้อครับนี่ เออ เฮ็ดยังไง หืม หืม อืม ถึกน้ำแล้วคึกคัก หลอดเอ้ยหลอดน้อยเป่าน้ำมาใส่เต็มเตียงเลย จะใส่ เฮ้ย อาบน้ำแล้วไปปะแป้งมานี่ ปะแป้งแต่งตัว ทาแป้งทาแป้ง ทาแป้งแล้วจะค่อยนอน เดี๋ยวจะนอนจะไปอาบน้ำให้ปีๆแล้วพุ่น อ่ะทาแป้งทาแป้งเร็วเร็ว ทาแป้งแต่งตัว ยิ่งหลอดอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เตรียมตัวทาแป้ง ดินทรายคือว่าเหลนไปจกยังหมองดินมันแข็งนั่น ทรายบ่เล่น และสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ